ถ้าพูดถึงพระศักดิ์สิทธิ์ในไทยที่คนไปไหว้ไม่ขาดสาย หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง ต้องติดหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะ พระพุทธรูปที่ไม่ได้มีแค่ความใหญ่โตงดงาม แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ตำนาน และแรงศรัทธาอีกมากมาย คลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง แบบครบจบในตอนเดียว ไม่ว่าคุณจะกำลังวางแผนไปไหว้ หรือแค่อยากฟังเพลินๆ ฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ วัดพนัญเชิง เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือ กล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ กล่าวไว้ว่าได้มีการสถาปนาพระพุทธรูป ชื่อพระเจ้าพะแนงเชิง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อน ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปี หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิราบ หน้าตักกว้าง สิบสี่จุดสองศูนย์ เมตร สูง สิบเก้าจุดสองศูนย์ เมตร จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่หมดทั้งองค์ และพระราชทานนามใหม่ว่า พระพุทธไตรรัตนนายก หลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือพระโตของชาวอยุธยาองค์นี้ ถือกันว่าเป็นพระโบราณ คู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยา มาตั้งแต่สร้างกรุงเลยละค่ะ คนไทยเรียกว่าหลวงพ่อโต แต่คนจีนจะเรียกว่าซัมป่อกง หรือเจ้าพ่อซัมป่อกง ซึ่งเป็นชื่อที่มาจากความศรัทธาของชาวจีนพ้นทะเลที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในไทยแต่โบราณ เขาเชื่อกันว่าหลวงพ่อโตให้โชคเรื่อง ความคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย ค้าขายรุ่งเรืองค่ะ คำว่าพะแนงเชิงมีความหมายว่านั่งขัดสมาธิ ฉะนั้นคำว่า วัดพนัญเชิง หรือวัดพระแนงเชิง หรือวัดพระเจ้าพระแนงเชิง จึงหมายถึงวัดแห่งพระพุทธรูป นั่งปางมารวิชัย คือหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนานายกนั่นเองหรืออาจสืบเนื่องมาจากตำนานเรื่องพระนางสร้อยดอกหมากก็คือ เมื่อพระนางสร้อยดอกหมากกลั้นใจตายนั้น พระนางคงนั่งขัดสมาธิ พระชาวจีนนิยมนั่งขัดสมาธิมากกว่านั่งพับเพียบ จึงนำมาใช้เรียกชื่อวัด บางคนก็เรียกว่าวัดพระนางเอาเชิง ตามสาเหตุที่ทำให้พระนางถึงแก่ชีวิต ฉะนั้นถ้าเรียกนามวัดตามความหมายของคำว่าวัดพนัญเชิงก็ย่อมหมายถึงวัดที่มีพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ คือหลวงพ่อโต อ้างอิงจากประวัติวัดพนัญเชิง ข้อมูลของทางวัดในปัจจุบัน หลวงพ่อโตท่านมีปาฏิหาริย์มากมาย รู้ไหมคะว่าหลวงพ่อโตเคยร้องไห้ก่อนกรุงแตก มีบันทึกว่าก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ พระเนตรของหลวงพ่อโตมีน้ำตาไหลออกมา จนคนทั้งวัดร่ำไห้ตาม และหลังจากนั้นไม่นาน กรุงศรีอยุธยาก็ล่มสลาย ชาวบ้านบอกกันว่า ใครที่ได้กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตจะสมหวัง เรื่องที่นิยมขอพรกันมากก็คือเรื่องงาน ค้าขาย เดินทาง เรื่องลูก เรื่องโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง การงานราบรื่น และเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เคยมีคนไปขอพรเรื่องขายบ้านที่ขายไม่ออกมาห้าปี พอกลับจากวัดไม่ถึงเดือน ก็มีคนมาติดต่อขอซื้อ และเคยมีคนมาขออยากมีลูก หลังจากไปไหว้ กลับมาก็ตั้งครรภ์แบบไม่คาดคิด เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนว่าผู้คนผูกใจกับหลวงพ่อโตในระดับที่ศรัทธาอย่างลึกซึ้งมากจริงๆ วัดพนัญเชิงไม่ใช่แค่วัดเก่า แต่วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นวัดหลวงชั้นโทที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยา เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทย ชาวจีนมาหลายร้อยปี อีกหนึ่งพิธีสำคัญคือพิธีเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระที่จัดขึ้นเป็นประจำที่ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วประเทศ ในพระวิหารยังมีพื้นที่ให้ประชาชนถวายผ้าห่มพระ อธิษฐานจิต และชมองค์หลวงพ่อโตได้อย่างใกล้ชิด วิธีไหว้ขอพรหลวงพ่อโตให้ได้ผลไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคาถาบูชาหลวงพ่อโต โตเสนโตวรธรรมเมนะ โตสัทฐานสิเววเร โตสังอากาสิธัมมานัง โตสะจิตตังนะมามิหัง ทำใจให้นิ่งสงบ ตั้งใจแน่วแน่ แล้วตั้งใจขอพรให้ชัดเจน หลวงพ่อโตไม่ใช่แค่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ แต่เป็นศูนย์รวมใจของผู้คน ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ถ้าได้ลองเข้าไปยืนตรงหน้าท่าน คุณอาจจะรู้สึกถึงความสงบ ความศรัทธา และพลังอะไรบางอย่าง ดลจิตดลใจให้คุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี ก็เป็นไปได้นะคะ ปัจจุบัน วัดพนัญเชิงไม่เคยเงียบเหงา มีทั้งคนไทย ชาวต่างชาติ แวะเวียนมากราบไหว้แทบทุกวัน และในบริเวณวัดเองก็มีศาลเจ้าและจุดไหว้ต่างๆที่ครบถ้วน นอกจากหลวงพ่อโตหรือเจ้าพ่อซัมโปกง แห่งวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ผู้คนมาสักการะกันอย่างหนาตาทุกวันแล้ว ในวัดก็ยังมีศาลพระนางสร้อยดอกหมาก หรือศาลเจ้าแม่แอเนีย อันเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ในยุคก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ติดตามเรื่องราวของพระนางสร้อยดอกหมากได้ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องพระศักดิ์สิทธิ์ ตำนานความเชื่อแบบฟังง่าย ไม่ขายของ ไม่ขายฝัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางสายมูไว้เลยค่ะ ทางสายมูศรัทธา เข้าใจได้ ใช้ได้จริง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ